ชาตินี้ก็จะเป็นชาติก่อนของชาติหน้า รู้ชัดเลยค่ะ แต่พอถึงชาติหน้าก็ลืมซะแล้ว เพราะอะไรคะ ไม่กลับมาสู่ความเป็นบุคคลนี้อีกเลย ทันทีที่จิตขณะสุดท้ายเกิดนะคะ จิตทุกขณะเนี่ยทำกิจของจิตนั้นๆ เพราะฉะนั้นจิตขณะสุดท้ายก็ทำกิจเคลื่อนพ้นสภาพความเป็นบุคคลนี้ จะกลับมาเป็นคนนี้อีกไม่ได้เลยค่ะ จะซื้อด้วยเงินทองมหาศาลก็ไม่ได้ จะอ้อนวอนขอร้องสักครึ่งวินาทีก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าจิตนี้เกิดแล้วทันทีที่ดับก็สิ้นสภาพความเป็นบุคคลนี้ แต่กรรมที่ได้กระทำแล้วนะคะ และอกุศลและปัญญาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชาตินี้ค่ะ ไม่ได้สูญหาย ยังเป็นปัจจัยที่จะทำให้ขณะต่อไปเกิดขึ้น เป็นคนอื่น ไม่ใช่คนนี้ เพราะฉะนั้นพระอรหันต์ท่านกล่าวว่าท่านไม่เลี้ยงบุคคลอื่นอีก เพราะว่าไม่มีการเกิดอีกที่จะเป็นคนอื่น แต่สำหรับทุกคนที่นี่นะคะ เป็นคนนี้ยังไม่รู้จักคนอื่น แต่ก็จะเป็นคนอื่นทันทีที่จิตขณะสุดท้ายเกิดแล้วก็ดับไป และทุกสิ่งทุกอย่างที่สะสมมาไม่ได้สูญหายเลย ก็เป็นเครื่องประกอบเป็นปัจจัยที่จะทำให้ แม้รูปที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ต่างกัน ตาหูจมูกลิ้นกายเป็นแต่ละคนที่จำได้ว่าคนนี้ไม่ใช่คนนั้น ยิ่งถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นผีเสื้ออย่างเงี้ยค่ะ ปีกของผีเสื้อก็หลากหลายกันไป งูก็หลายชนิดทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามกรรมที่ได้สะสม ใครทำให้ เป็นธรรมะทั้งหมด คือให้มีความเข้าใจจริงๆว่าเป็นธรรมะค่ะ จึงจะชื่อว่าอาศัยพระผู้มีพระภาคเป็นที่พึ่ง อาศัยพระธรรม อาศัยพระสงฆ์คือพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง มิฉะนั้นแล้วแม้พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้ทรงแสดงพระธรรม ก็ไม่ได้รับอะไรที่เป็นประโยชน์จากพระองค์